ดูสิทุกคนดูดิห้องรกไปหมดเลยหืมน้องคายบีบี้นะ หืมเดี๋ยวต้องโดนตีแล้วนะคะทุกคนพอน้องคายเบบี้ทำผิด นี่แน่นี่แน่ ทด ทุกคนน้องร้องไห้แล้วเราไปโอบน้องกัน โอ้นะไม่เป็นไรแต่ทำที่อย่างนี้ทำอีกนะ น้องบอกว่าโอเคได้ได้แล้วก็จะมาจัดกันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเอาน้องคายเบบี้ไปนอนก่อนเลย อย่างที่สองเอาน้องคนนี้ไว้ตรงนี้ก่อนละกัน อย่างที่สามก็วางไว้อันนี้ อย่างที่สี่ อันนี้ผ้าอะไรก็ไม่รู้ อย่างที่สี่เอาอันนี้ เอาผ้าห่มมาจัดไปก่อน แบบสะอาดสะอาดนะคะคน แบบเราเหลือน้อยมากก็เลย ถ่ายไม่ได้นานนะ เอาหมีตัวนี้วางไว้ตรง เอาน้องเจ็ด วางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ตัวนี้ก็วางไว้ ข้างน้องคายเบบี้กัน นั่นนั่นแหละ แล้วก็ อุ่งอุ่งวางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็เอาน้องเมสกุวางไว้ตรงนี้ เออ เดี๋ยวต่อมานะคะ มาแล้วนะคะ ทุกคนคิดว่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเขาต้องจัดตอนนี้เอาน้องเคโรวางไว้ตรงนี้กัน วิน้องเอ็มนากับน้องไดโนเสาร์โดน โดนจากพัดภาคมา แล้วก็ต้องเอาน้องวางตรงนี้เป็นที่ต้อนรับของทุกคน น้องเอ็มไว้ตรงนี้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เหมือนน้องคายเบบี้จะหลับเร็ว หยิบน้องมานอนละกัน บ๊ายบายนะคะทุกคน รักนะ